สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Duke ตูดเค็ม ไม่ใช่สิ Duke Nukem Forever นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว FPS ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของผมกันนะครับ ซึ่ง Continue นี้ไม่รู้ใครมาเล่นกันครับ แต่เริ่มใหม่นะครับ Yes นะครับ มี Piece of Cake Let's Rock Come Get Some นะครับ มีระดับง่ายมากลางยากครับ เราเป็นชาวล็อกนะครับ เราก็ปานกลางนะครับ ลุยเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมได้ทำการสำรวจมามั่วๆนะครับว่า เราเป็นประธานาธิบดีของประเทศ อะไรก็ไม่รู้แต่ธงเหมือนสหรัฐมากนะครับ ซึ่งมีเอเลี่ยนมาบุกโลกแล้วเราก็ต้องต่อสู้กับมัน ซึ่งเอเลี่ยนพวกนี้มันก็ขโมยบางสิ่งบางอย่างของเราไปนะครับ ซึ่งผมก็รู้มาเท่านี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มด่านแรกกันนะครับ ชื่อว่า Duke Lives ซึ่งแปลว่าชีวิตของ Duke นะครับ ซึ่งต้องขออภัยสักนิดนึงครับถือว่ามันนานโหลดนานนะครับ คือคอมก็กากด้วยนะครับ เอ้ยทำไมวันนี้เร็วอะ Checkpoint Save
Those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride.
พวกเอเลี่ยนพวกนี้มันต้องชดใช้ 2K Game Presents Gearbox Software Production of 3D เรียมเกมเฮียอะไรก็ไม่รู้ ถึงเวลาเตะตูดแล้ว ไปกันเลย เพลงร็อกมากเลยครับ Duke ตูดเค็มตลอดไป โอ้โหแลกมาโหในห้องน้ำ
This is taking forever.
ฉี่ด้วยครับ
Time to stop pissing around and get this big guy back into action.
กระปิกระปอยหน่อยนะครับ นี่จุยจุยจุยนะครับไปกันเลยครับไปดีกว่า นี่ครับ ถึงภาพนี้ถือว่าสมจริงครับวันนี้ผมก็ปรับโลหมดทุกอย่างแต่ยังกระตุกอยู่นะครับ เอ๊ะมันกระจกแตกวะ โอเคไปกันดีกว่าครับ ค้างอะไรครับเนี่ย ซึ่งคอมผมก็เป็น Intel Core 2 Core Duo 2 นะครับ
Straight up the middle. Blake, flank left.
เร็วประมาณ
Phelps and I head around.
2 GHz
That's step two.
แรม
Step three is,
2 GB เองครับ ซึ่งมันก็ไปได้แค่นี้ เกาะนี้ถือว่า โอ้โห สุดยอดมากครับ ชัดมาก แม้กระทั่งรอยเลือดนี้สุดยอดมากครับ
Right! You ready? 1, 2, break! Break!
อะไรเล่า แผนพวกนี้ไม่ได้เรื่องหรอก ต้องแผนนี้ แผนนี้ต้องเป็นแผนชาวร็อกเท่านั้นที่ทำได้ ลบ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 คอร์ดบล็อกบาร์อะไรเราลบทิ้ง อ่านไม่รู้เรื่อง ต้องอย่างนี้
Hey, check out the red marker. It smells like cherries.
ไม่เป็นไร หมึกแดงอะ เราใช้หมึกแดงก็ได้เราก็ต้องใช้คำนี้ กอไก่
Oh, man! Good plan, Duke.
ใช่ไหมแผนดีใช่ไหมล่ะ นี่ต้องใช้แผนนี้ นี่ชื่อนี่สุดยอดที่สุด
That's genius!
ใช่อัจฉริยะไหมล่ะ นี่ คืองี้เราต้องเอาคนนี้บุกเข้ามาตรงหัว แล้วนี่ก็บุกตรงๆถ้าจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำการ
Hey, check out the red marker. It smells like cherries.
นี้ เมาส์ฉันลื่นไปไหนเนี่ย นี่ เห็นไหมนี่แหละแผนของเรา สามกลุ่มแรก อยู่ข้างหน้า
Oh, man! Good plan, Duke.
ใช่ไหมแผนดีนะ นี่ นายลุยข้างหน้าฉันลุยตุ๋ยข้างหลัง นี่ตรงนี้ ไป ชาวร็อก
That's genius!
แผน Operation กูร็อก
Oh, man!
ไปกันเลย
That is... I mean, I don't understand any of it, but I bet if I did, that...
ไปกันเลย ลุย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  โอ้ยค่อนข้างกระตุกเสียอารมณ์บ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ทำให้ค่อนข้างเสียอารมณ์ ตัวอะไรวะนะ ต้องค้างอีก โอ้ม พวกไก่ตายเลยครับ ทำอะไรไม่ได้พวกนี้นี่ ต้องให้เราลุกนี่ใช้กำปั้นลุยเลยครับ ไป โอเค ไปข้างล่างไปข้างล่างไป เอาเฮ้ย เอาอันนี้ดิมือเปล่าสู้ปืนไม่เอา โอเคเรียบร้อยแล้วนะ ดูดิ แหมไก่แพ้ไก่ต้องต่อยซ้ำไม่โอ้ยเลือดติดหน้าปืน โอเคไป เซฟแล้ว
It's down to you and me, you wily freak.
ว้า ว เดียวนะครับมือหมุนได้ด้วย ไซคลอปนะครับชื่อเหมือนยักษ์ในเทพนิยายกรีกนะครับเอาครับเราลุยกันเลยข้ามไปเลย ไอ้ดีนี่ไงแผนเยอะแผนกูร็อก เริ่มแผนกูร็อกได้แล้ว เข้า เอา ลูกหมด กำละกู เฮ้ยลูกหมดช่วยด้วย มันยิงกูแล้ว ลูกหมด เฮ้ยมีของมาส่ง โอเคส่งมาของส่งมา ที่โยนไปตรงนั้นแล้วกูอยู่นี่เห็นกูไหมเนี่ย ไป จ้าไปแล้ว ย้อย คึกมา กิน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  กิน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  กินกินกิน สูงกันเนี่ย ตาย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 นี่เดียวนี่เดียว ลูกมือก็ อ้าวส่งของแล้วเหรอส่งไหนเนี่ย มาสินะเอ้ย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 เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ตายมึง นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยโย เอ้ย เต็มเต็ม โอ้ยมีรอยหยดน้ำแล้วนะเนี่ยโอ้ยสมจริงมากนะครับ เอาหมดแล้ว ไปไปไป จึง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  มาแล้ว อะไรวะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำลายทำลายทำลายโอ้ย เอื้อหงาย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันนอนแล้ว คำน้ำกูแล้ว คลานครับ ก็ไปอุ่นตู้มันเลย สเปกบาร์รัวๆดึง สายดึง อุ้ยดึงดึงออกออก เฮ้ย เรียบร้อยครับสายอากาศหลุดแล้วเอื้อเอื้อเอื้อ เอ้ยมือเย้ยเอ้ยหมดสภาพเรียบร้อย เอื้อยตาหลุดเอื้อ ไม่ต้องมาส่งของแล้วล่ะกูไปเรียบร้อยแล้ว เอาครับคลิก เตะครับเอานะครับ ไปเลยเตะตึ้ม นี่ครับสุดยอด
It's good.
เข้าไปแล้ว นี่แหละชาวร็อก นี่แหละครับ Duke ตูดเค็ม forever สุดยอดมากนะครับ
Oh.
อะไรโอ้อึมอะไรเนี่ยโอ้อึมโอ้อะไรเนี่ย
Hmm. Oh yeah, right.
โอเย่โอเย่อะไรแดโอเย่ โอ้โหจอยยัง Duke นะครับ
That was fun.
เย้ยลี
Was it good for you, baby?
อะไรกูไม่หนุกเว้ย
<laughs> What about the game, Duke? Was it any good?
เอ้ยม่วน สนุก สนุก
Yeah, but after 12 fucking years, it should be.
Well, anytime you want to play again, just let us know. <laughs> Look, Duke, they're playing our video. Your hair looked so good that day. I know, right?
โอ้โห
So did yours.
ปิดเถอะ
Tune in tonight at midnight to see my interview with the one, the only Duke Nukem. He'll
ว้าว วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเราด้วยครับ คำนี้
And there are still no reports of any activity from the alien ships. In his speech on Thursday, the president said he remains cautious but optimistic regarding the recent alien visitation. He urged all citizens to avoid taking any actions that may seem
สกิปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อีก
aggressive, such as discharging firearms or making lewd gestures in the vicinity of the ship.
เอาสกิปไม่ได้อีกเจริญ
On a related note, Gay Flora's flower shop has filed the first lawsuit
I don't know. It all still sounds pretty scary. I can see the ships from here. I wonder if it's the same aliens you had to fight 12 years ago. <laughs> Of course they are, silly. Why do you think they came back? It's because Duke lives here, hello. But you'll protect everyone if the president is wrong about them, won't you, Duke?
ปิดดีกว่า
You sure haven't lost your touch. <laughs> Oh, Duke, be careful out there. We'll see you at the party after the show, Kay?